ถามให้ทุกคนก็คือว่า ในคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยนะครับอิคคิวซังเนี่ยนะครับทำธุรกิจร่วมกับเจ้าที่ป่าไม้ เจ้าที่ป่าไม้เนี่ยก็ทำธุรกิจร่วมกับอิคคิวซังเนี่ยมาเป็นเวลา3 ปีนะไม่น้อยกว่า3 ปี แล้วก็อิคคิวซังก็จะเอาเจ้าที่ป่าไม้คนนี้ มาขึ้นเป็นพยานให้กับนะครับพระเอกกับนางเอกไอ้พระเอกนะไม่ใช่นางเอกพระเอกเนี่ยนะ พระเอกกอกๆเนี่ยในคดีบุกรุกป่า ซึ่งผมถามว่าตรงนี้เจ้าที่ป่าไม้เนี่ยคุณทำธุรกิจส่วนตัวกับอิคคิวซัง และคุณก็เอาความลับของทางราชการเนี่ยมาเป็นพยานในคดีของพระเอกกอกๆเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับการที่จะมาเป็นพยานในคดีของ อิคคิวซังเนี่ย มันเหมาะสมถูกต้องไหมนะครับหน่วยงานต้องสังกัดต้องพิจารณานะครับว่าการที่เจ้าที่ป่าไม้เนี่ยจะมาเป็นพยานให้พระเอกกอกๆเนี่ยนะครับโดยมีการทำธุรกิจร่วมกันกับ EQ เนี่ยนะ มันใช้ได้หรือเปล่านะที่จะมาเป็นพยานให้กับทางพระเอกกอกๆในคดีบุกรุกป่าสงวนหรือคดีไม้ท่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สังคมต้องพิจารณานะครับว่าเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยมีหน้าที่เนี่ยนะครับดูแลรักษาป่าแต่กลับมาเป็นพยานให้กับทางจำเลยนะครับที่มีการบุกรุกป่าสงวน หรือนะครับทำผิดไม้ท่อน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้สังคมมองเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเราเดี๋ยวนี้มันผิดเพี้ยน นะเจ้าที่รัฐเนี่ย นะครับ ยอมมาเป็นพยานให้กับจำเลย ในคดีที่มีการทำบุกรุกทำลายป่าในคดีที่มีการนะครับ ไม้ท่อน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราอยากให้เห็นว่าภาพของการทำงานเนี่ยของเจ้าที่รัฐเนี่ยมันเหมาะสมไหมนะครับในการมาเป็นพยานของคดีนี้นะในคดีอื่นๆเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่เราพบเห็นสิ่งที่เราเจอมาในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา เรารู้แต่เราพูดไม่ได้เรารู้นะว่าอะไรคืออะไร นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่ายกตัวอย่างเช่น ในคดีที่มีการ ที่สภ.บางละมุงแล้วกัน